ดิจิทัลวอลเล็ตเป็นเรื่องที่สำคัญขณะนี้ประเทศแม้กระทั่งประเทศใกล้เคียงเราต่างๆได้มีการฟื้นตัวในเรื่องของเศรษฐกิจเกินหน้าเราไปแล้วส่วนของเรานี่ค่อยๆขยับช้าๆแสดงว่าเศรษฐกิจไม่ได้ดีอย่างที่มีการพูดกันถึง
ชัดเจนว่ารัฐบาลไม่ถอยแน่นอนฮะไม่ถอยนะครับมีแต่ปรับ
เมื่อวานนี้เลขาธิการนายกรัฐมนตรีคุณหมอพรหมินทร์ เลิศสุริย์เดชนะฮะนอกจากมาพูดเรื่อง เอ่อสถานการณ์ในต่างประเทศแล้วเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งที่นักข่าวถามก็คือเรื่องของการแจกเงินดิจิทัลแล้วก็ตอบยาวในหลากหลายประเด็นนะครับเอาเบื้องต้นก่อนที่หมอพรหมินทร์เนี่ย บอกว่าพูดถึงสภาพเศรษฐกิจก่อนที่เอ่อเศรษฐกิจไม่ได้ดีอย่างที่มีการพูดกันนะฮะในช่วงเวลานี้เดี๋ยวลองฟังเรื่องนี้ดูนะฮะ
ผมว่าเรื่องนี้ Digital Wallet เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเป็นเรื่องหนึ่งนะครับในนโยบายทั้งหมดความปรารถนาของเราในขณะนี้อย่านึกว่าสถานการณ์เราเป็นเศรษฐกิจที่ดีแล้วนะครับคุณเทียบกับต่างประเทศขณะนี้ประเทศแม้กระทั่งประเทศใกล้เคียงเราต่างๆตั้งแต่หลังยุคโควิดประเทศต่างๆได้มีการฟื้นตัวในเรื่องของเศรษฐกิจเกินหน้าเราไปแล้ว นะครับส่วนของเรานี่ค่อยๆขยับช้าๆตัวเลขการเติบโตทางเศรษฐกิจต่างๆแม้กระทั่งไตรมาสที่ผ่านมาการคำนวณการตั้งเป้าก็ต่ำกว่าต่ำกว่า ที่มีการคาดการณ์แสดงว่าเศรษฐกิจไม่ได้ดีอย่างที่มีการพูดกันถึง ความสำคัญคุณถามประชาชน
นี่ คุณหมอพรหมินทร์เนี่ยบอกเศรษฐกิจเรา ไม่ได้ดีอย่างที่มีการพูดกันนะครับ แล้วก็นักข่าวก็ถามว่า เออจะมีการเปิดเวทีให้รัฐบาลได้ชี้แจงหรือไม่ คุณพรหมินทร์เนี่ยบอกว่ามีการชี้แจงไปแล้วหลายเวทีอย่างเมื่อวานนี้ที่กระทรวงการคลังก็มีการแถลงข่าวไปแล้วเพื่อทำให้เห็นว่าเศรษฐกิจของประเทศจะมีการเติบโตขึ้นแน่นอนที่สุดว่าภารกิจของรัฐบาลทำให้ประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้น ทุกคนยังเป็นหนี้เป็นสิน เห็นได้ว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาไปดูสถิติที่ครัวเรือนนะฮะไต่สูงขึ้นถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าปัญหาของประชาชนนั้นหนักนะฮะนักข่าวถามว่าเออจะมีการเปลี่ยนเป้าหมายไหม นะครับเปลี่ยนเป้าหมายในการแจกเงินไหม ก็คุณพรหมินทร์บอกว่า เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เป็นหนี้ไปแล้ว ฉะนั้นทุกคนจึงเปราะบางนะฮะเดี๋ยวลองฟังในประเด็นนี้ดูฮะ
เบื้องแรกเมื่อภาระของประชาชนสูงขึ้นสิ่งที่สำคัญเราลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานใช่ไหมครับ สัปดาห์แรกเราจัดการไปแล้วนะครับสองสัปดาห์แรก เอ่อ <coughs> เรื่องพักหนี้ของเกษตรกรนะครับก็ตามมาซึ่งจะมีผลแล้วนะครับอย่างไรก็ตามอีกด้านหนึ่งเรากำลังสร้างรายได้การที่สร้างรายได้ที่เกิดขึ้นนะครับ มาตรการระยะสั้นก็คงจะต้องเห็นอย่างที่เรามีเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เรื่องอะไรต่างๆมันเป็นการปรับขยับให้ประชาชนเนี่ยมีโอกาสเพิ่มขึ้นการแก้ไขกฎหมายต่างๆที่เกิดขึ้นให้มีความสะดวกขณะนี้ ทางรัฐมนตรีพาณิชย์ได้เตรียมดูด้านกฎหมายต่างๆที่ทำให้ปลดเปลื้องกฎหมายที่เป็นภาระทำให้เขาทำธุรกิจและหากินได้เมื่อวานนี้นะครับ ทางกระทรวงการคลังได้มีการแถลงครั้งใหญ่นะครับคือที่จะให้เห็นว่าภารกิจของเราคือทำให้ประเทศมีการเจริญเติบโตขึ้นมี growth นะครับพูดง่ายๆว่าเศรษฐกิจเติบโตนะครับ ทางด้านของส่วนอื่นอาจจะต้องดูแลเรื่องเสถียรภาพแต่ถ้าเสถียรภาพที่จุดในต่ำนะครับมันก็จะอยู่อย่างถาวรเพราะนั้นเราต้องการให้มันเติบโตแน่นอนที่สุดภารกิจของรัฐบาลเพื่อทำให้ประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้นทุกคนยังเป็นหนี้เป็นสินจะเห็นได้ว่าช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าไปดูสถิติของหนี้ครัวเรือน ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยโตจากประมาณ ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันไต่ขึ้นมาประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าปัญหาของประชาชนหนักนะครับ จะแก้อย่างไรเป็นความท้าทายหรือจะอยู่เฉยๆจนถาวรก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
นี่นะฮะ แล้วก็นักข่าวก็ถามว่า จะมีการเปลี่ยนเงื่อนไขการจ่ายเงินให้กับเด็กอายุ สิบหก ปีหรือไม่นะฮะ คุณพรหมินทร์ย้อนถามว่าเปลี่ยนทำไมครับ เนื่องจากเงื่อนไขที่เราตั้งก็เพื่อที่จะให้ประโยชน์ทั้งหมดที่เคยประกาศเอาไว้ สิ่งสำคัญคือจะจัดการบริหารอย่างไรทิศทางเรามีอยู่แล้วเรื่องบริหารการเงินจะทำยังไงและที่ผ่านมารัฐบาลไทยรักไทยทำให้ประเทศมีหนี้ เกือบล้มละลายแต่ก็สามารถคืนหนี้ได้ทั้งหมด นี่แล้วก็ย้ำว่าเป็นรัฐบาลที่ยึดวินัยการเงินการคลัง
อืม
นี่นะฮะ
อืม
คือถ้าเมื่อวานนี้เนี่ยท่าทีของคุณพรหมินทร์เนี่ย เหมือนกับ ยืนยันทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะ
อ่า
ยืนยันทุกอย่างยังเหมือนเดิม
อ่า
เปลี่ยนทำไมครับ คำถามต้องถามว่าเพราะว่าหลักการสำคัญตอนที่เราตั้งเนี่ยเราตั้งเพื่อที่ให้ประโยชน์ทั้งหมดนะครับแล้วเราเตรียมพร้อมนะครับในเรื่องนี้ คือ รัฐธรรมนูญบอกให้ต้องเท่าเทียมกันอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิทธิเท่าแต่คนที่จะเลือกไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรแต่คนที่เลือกใช้อย่างที่ว่าถ้าเขาอยากจะใช้ก็เป็นสิทธิแล้วก็แน่นอนที่สุดมันมีสิ่งที่เขาสามารถคนที่มีตังเวลาเขาจะซื้อของเขาจะอาจจะต้องเพิ่มหรือประกบเรายังมีมาตรการต่างๆเยอะแยะโอกาสสำหรับคนรุ่นใหม่สมมุติเขาจะไปทำเรื่องธุรกิจสตาร์ทอัพหรือธุรกิจในเรื่องของพูดง่ายไหมฮะถ้าสมมติเขาออกแบบเรื่องเบียร์ นะครับเขาจะไปจดทะเบียนซื้อเครื่องอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆก็จะรวมกันหลายๆคนนะครับไปซื้ออุปกรณ์เครื่องมือสมมติคนละหมื่นบาทห้าคนรวมกัน ห้าหมื่น บาทประกบเงินตัวอีก ห้าหมื่น บาทอะไรต่างๆโดยซื้อของเป็นแสนนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดซึ่งเราจะส่งเสริมให้ทำแบบนี้ ขณะนี้ในครอบครัวของเกษตรกรหนึ่งครอบครัวจะมีสักห้าคนก็ไปห้าหมื่นบาทก็เป็นต้นทุนในการทำมาหากินสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้เป็นการลงทุนเล็กๆผมว่าอยากจะกลับไปดูที่เมื่อวานเขาแถลงข่าวที่กระทรวงการคลังให้ละเอียดนะครับว่าท่านนี้ให้ข้อมูลเป็นชัดเจน
หมอมิ้งนี่ยกตัวอย่างครอบครัวละห้าคนเลย บ้านหนึ่งได้ห้าหมื่นเลย
โอ้โห
โอ้โหหมอมิ้งนี่ มันก็ง่ายไปหน่อยนะ
ใช่
เดี๋ยวนี้ครอบครัวครอบครัวไหนมี มีบ้านละห้าคนบ้างนะผมว่าไม่ได้มากเท่าสมัยก่อนนะ
เออใช่
ใช่ไหมฮะบ้านคุณธีระยังสี่คนเลย
ใช่ สี่คน
ถ้าลูกไม่ได้ด้วยลูกยังไม่สิบหก
เออใช่
ใช่ไหมฮะ แต่หมอมิ้งก็บอกว่าอย่างครอบครัวเนี่ยมีมีห้าคนเนี่ยก็ได้ละห้าหมื่นเอาไปเป็นต้นทุนทำกินโอ้โหพูดง่ายมากเลยบ้านละบ้านละห้าคนเอาอย่างนั้นเลยนะฮะ เออ นี่ก็ ก็ เออชัดเจนว่ารัฐบาลไม่ถอย
อืม
นะไม่แน่นอนฮะไม่ถอย นะครับมีแต่ปรับ นะอาจจะปรับเรื่องของเขตในการรัศมีของการใช้จ่ายเงินนะครับซึ่งตอนนี้ก็คงจะปรับแน่ตรงนี้แหละฮะ เป็นเป็นเขตจังหวัดนะครับแต่ว่า จะถึงขนาดปรับ ในเรื่องของ เอ่อหลักเกณฑ์อายุ และ ดูฐานะของคนไหม อันนี้ยังไม่แน่แต่เมื่อวานนี้ เสียงของคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับ เหมือนกับ เหมือนกับ เอ่อพูดถึงพร้อมจะปรับหลักเกณฑ์มากกว่ารัศมีการใช้เงินนะ
อืม
วัตถุประสงค์หลักของการแจกเงินนี้คือการกระตุ้นเศรษฐกิจ
คนมารวมกันแล้วบอกว่าจะสู้ปัจจัยการผลิตทางการเกษตร
ไม่ใช่การช่วยเหลือ นะครับ เพราะฉะนั้น
ทางธนาคารบอกว่า
การลดจำนวนคนที่จะได้รับ
ถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยพร้อมเลยที่จะ
จะต้อง
ยอดให้ด้วยการเติมเม็ด
ไม่มีผลกระทบต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ในการไปซื้อปัจจัยเหล่านั้น นี่คือการ
ในตอนนี้เรากำลังรับฟังและพิจารณาอยู่
สร้างเม็ดเงินจำนวนมหาศาลใน ในการผลิตของ
ยังสามารถปรับเปลี่ยนได้
ซึ่งผมเรียน
โดยอาจจะมีความเป็นไปได้ในการยกเว้นกลุ่มคนที่มีฐานะร่ำรวย
สิ่งที่เราเดินหน้ามาในขณะนี้เนี่ยเราเห็น
อืม
แสงไฟ
นะ
อืม
เห็นไหม
เราเห็น
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะ
เราเห็นความ
ใช่
ที่คุณจุลพันธ์พูดนะ
ของพี่น้องประชาชนว่าเขาจะสามารถนำเม็ดเงินตรงนี้เนี่ยไปต่ออายุไป
นะที่คุณจุลพันธ์พูด ก่อนหน้านี้
ไปประกอบอาชีพ
จะเราเห็นชัดเจนว่ารัศมีการใช้เงินเนี่ยคงไม่ใช่สี่กิโลแล้วนะตอนนั้นจะปรับแน่แต่ว่านี่เป็นครั้งแรก
สร้าง ในรายละเอียดอื่น
ที่
เราก็รับฟัง
มีน้ำเสียงบอกว่า
อย่างเช่นเรื่องของ
เป็นไปได้
เขตระยะทางเมื่อสักครู่
ยกเว้นกลุ่มคนที่มีฐานะร่ำรวย
คน นะครับสส
นะครับ
นกเป็นคนถาม
นี่
บอกว่าเอ๊ะเรา
และจะดูคนที่มี
พื้นที่นะครับที่มันใช้
ฐานะร่ำรวย
สสน้องออมจากเชียงใหม่ก็เช่นเดียวกันบอกว่า
จะเป็นยังไง มันก็
พื้นที่
มันก็ดูได้สองแบบ
ที่ราบสูง
หรือว่าจะมีเพิ่มเงื่อนไขเข้าไปนะ
น้องอยู่ที่ราบสูงนะครับน้อง
สองแบบ แบบแรกก็คือว่า
นี่ครับ
เอ่อเปิดให้
เราพร้อมที่จะ
คนออกมา
แล้วคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนซึ่งมีผมเป็นเนี่ยเรารับฟัง
สละสิทธิ์ นะ เหมือนอย่าง คนสูงอายุบางคนเนี่ยเขาไม่รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะ
แล้วเราจะมีการพูดคุยกันในช่วงสัปดาห์ เพื่อที่จะนำ
อืมใช่ใช่
อันนี้ก็ไปแจ้งได้
คอมเมนต์
เออ
อันนี้จะแจ้งได้ไหม
ส่งสัญญาณ
ว่าเงินหนึ่งหมื่นเนี่ย
ผ่านมาทาง
ถามคนบางคนนะ เอ่อ ให้สิทธิ์ในการ จะรับหรือไม่รับ นะเหมือนกับรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ถ้าเขารู้อยู่แล้วว่าเขารวยเขามีฐานะ นะแม้จะเป็นคนแก่ หรือว่าเป็นคนที่มีฐานะเขาก็อาจจะแบบไม่รับเงินหนึ่งหมื่น อีกแบบหนึ่งคือดูใน
อืม
บัญชีธนาคารเลย
อืมอืม
นะ ดูในบัญชีธนาคาร ยังไม่ทราบนะว่ารัฐบาลจะใช้แบบไหนยังไม่ทราบด้วยซ้ำไปว่ารัฐบาลเนี่ยจะ ปรับเกณฑ์ตรงนี้หรือไม่ หรือว่ายังเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเมื่อวานนี้เป็นวันแรกที่คุณจุลพันธ์เนี่ยมีน้ำเสียงแบบนี้
ใช่ใช่
นะแต่โดยภาพรวมท่านผู้ชมฮะการแจกเงินดิจิทัลห้าเราต้องอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่น ล้านก่อน ยังต้องคิดว่าเขาแจกให้ทุกคนที่อายุสิบหกปีขึ้นไป
อืม
ซึ่งมีประชากรประมาณนั้นห้าสิบหกล้านคนจะได้หมด นะ หนึ่งหมื่น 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 ได้หมด
ครับ
เพื่อไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำนะมันมีการ์ตูนของ คุณอรุณ เขาได้เขียนภาพการ์ตูนนะ ถึงสถานการณ์เรื่องของการแจกเงินตรงนี้แหละ แล้วก็มาถึงจุดที่ยังไงก็ตามแต่นะเอ่อไม่ถอยแน่นะเขาว่าเป็นรูปช้างนะว่าเป็นรูปช้างเห็นไหมแล้วก็มีคนเป็นควานช้างนะครับ ขี่ไป แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยเป็นเหวฮะชัดเจนเห็นก็เป็นเหว
อืม
เนี่ยแล้วก็ใช้คำว่าท่านนายกครับข้างหน้าคือเหวลึกครับ ลึกแค่ไหนลึก ห้าแสนหกหมื่น ล้านเมตร ห้าแสนหกหมื่น ล้านเมตรนะฮะ
ห้าแสนหกหมื่นล้านเลยนะ
ใช่ แล้วก็ท่านผู้ชมดูนะฮะมีคนอยู่สองคนตัวเล็กๆคอยฉุดหางช้างอยู่อย่าไปอย่าไป
อ่า
ไปเนี่ยมันตกลงไปตายเลยนะตายแน่นอนเพราะมัน ห้าแสนหกหมื่น ล้านเมตร นะ ก็เปรียบเหมือนกับนักวิชาการในแบงค์ทั้งหลายซึ่งมีอยู่น้อยมาก
อืม
แต่ว่าช้างสารตัวใหญ่เนี่ยกำลังจะไปแล้ว
ใช่
กำลังจะไปนะ
แล้วควานช้างเห็นไหมควานช้างก็ยังชี้ไปข้างหน้าให้ช้างไปนะ
ใช่ คือเหมือนกับว่าช้างเนี่ยคือประเทศ ถ้าไปปุ๊บพาประเทศตกเหว
อืม
เจอวิกฤตเศรษฐกิจแน่นอน นี่
นี่นะฮะแล้วก็เมื่อวานนี้ ในการประชุมวุฒิสภานะครับคุณพรเพชรวิชิตชลชัยเป็นประธานพิจารณา วาระการ รายงานผลการตรวจสอบและปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการปปช.นะฮะประจำปีงบประมาณหกห้า เอ่อในการอภิปรายของสวเมื่อวานนี้มีการตั้งคำถามการทำงานเชิงรุกของปปช.
อืม
ที่มีต่อนโยบายแจกเงินดิจิทัลของรัฐบาลของเศรษฐา
เออ
ทวีสิน
อืม
นะฮะ คุณสุวนาสุวรรณจูทะกรรมการปปช.ก็ชี้แจงประเด็น ซักถาม ในการติดตามนโยบายแจกเงินดิจิทัลของรัฐบาลนะครับว่า คณะกรรมการเฝ้าระวังสภาวะการทุจริตสำนักงานปปช.
ซึ่งคุณสุวนาเป็นประธาน ได้มีการศึกษารวบรวมรายละเอียดข้อมูล ศึกษาคำแถลงนโยบายของครม.เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง กันยายน เกี่ยวกับโครงการเติมเงินหมื่นบาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ต ซึ่งคณะกรรมการได้ประชุมและรวบรวมข้อมูลต่างๆรวมถึงรายละเอียด โดยใช้เครื่องมือที่กรรมการปปช.เสนอครม.ว่าด้วยในการ ว่าด้วยเกณฑ์ชี้วัดความเสี่ยงในการทุจริตเชิงนโยบาย และให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับนโยบายนี้ซึ่งมีข้อมูลนำเสนอให้ปปช.รับทราบและดูแลผลการดำเนินการ ตอนนี้ได้เสนอต่อคณะกรรมการปปช.เป็นวาระเริ่มต้น มีการหารือเบื้องต้นเห็นว่าจำเป็นต้องเชิญนักวิชาการ
อืม
ผู้มีความรู้เรื่องต่างๆมาศึกษารายละเอียดให้ครบถ้วน การทำงานได้ตรวจสอบนโยบายสำคัญของรัฐบาลเหมือนชุดที่ผ่านๆมา โดยความห่วงใยของสวต้องทำโดยเร่งด่วน นี่นะฮะ ก็สรุปภาพรวมก็คือว่าเขาดูอยู่ทำงานเรื่องนี้อยู่นะฮะแล้วก็แน่นอนต้องจะมีการเชิญนักวิชาการคนที่มีความรู้เนี่ยมาให้ข้อมูลด้านดีด้านเสียนะฮะ
เออ
ของโครงการนี้ให้กับทางกรรมการปปช.ได้รับทราบนะครับ
อืม
นี่นะฮะ แล้วก็เมื่อวานนี้นะฮะทาง พี่สมชายแสวงการนะครับโพสต์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก นะครับ ได้มีการระบุรายละเอียดว่าในการอภิปราย สิบ ตุลาคมผมขอให้คณะกรรมการปปช.มีหน้าที่ติดตามเฝ้าระวังเรื่องการแจกเงินดิจิทัล ตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสี่สิบห้า ที่ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินคณะกรรมการการเลือกตั้งคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติต้องร่วมกันเฝ้าระวังตรวจสอบเพื่อระงับยับยั้งหากจะเกิดความเสียหายต่อวินัยการเงินการคลัง ต่อวินัยการเงินการคลังของรัฐ
อืม
นี่นะฮะ
อืม ก็มีสวหลายท่าน
ครับ
นอกจากพี่สมชายแสวงการแล้วนะฮะเมื่อวานนี้ที่เขาคุยกันในที่ประชุมนะฮะหลังจากฟังรายงานของปปชแล้วนะครับว่าปปชตั้งเรื่องแล้ว
อืม
มีคนดูเรื่องนี้อยู่นะฮะก็มีสวหลายท่านเลยนะครับอย่างเช่นคุณเฉลิมชัยเฟื่องคอนนะครับก็บอกว่าเอ่อไม่มีการชี้แจงแหล่งที่มาของเงินที่จะใช้ ถือว่าสุ่มเสี่ยงขัดกับรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบสอง หรือไม่ มาตรานี้กำหนดให้รัฐมีหน้าที่รักษาวินัยการเงินการคลังอย่างเคร่งครัด ผมขอให้รัฐบาลพิจารณาให้รอบคอบถ้าจะทำนะเพราะได้หาเสียงไว้ควรพิจารณาข้อกฎหมายโดยเฉพาะรัฐธรรมนูญและกฎหมายการเงินการคลังนะครับ คุณถวิลเปลี่ยนศรีนะครับสวอีกท่าน ก็หารือในประเด็นนี้ย้ำว่านโยบายแจกเงินดิจิทัลเป็นนโยบายที่เป็นปัญหา
ต่อ ปี
ไม่ถูกต้องด้วยกาลเทศะเพราะภาวะเศรษฐกิจไทย
การจัดลำดับเคยของประเทศ นะครับ
ไม่อยู่ในภาวะที่ต้องกระตุ้นมากนัก
ที่สำคัญก็คือว่า มีนักวิชาการ
ดังนั้นมองว่าควรเน้นเสถียรภาพมากกว่าการสร้างภาระหนี้สินให้รัฐในอนาคตนะครับ
ของไทยนะครับทางด้านการเงินการคลัง เก้าสิบท่าน รวมทั้ง ท่านผู้ว่าการธนาคารประเทศไทยคนปัจจุบันและอดีตผู้ว่าการธนาคาร
ตอนนี้มีนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์รวมถึงผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยท้วงติง
อีกหลายท่านออกมาคัดค้าน และไม่เห็นด้วยนโยบายนี้ด้วย
มองว่ารัฐบาลเนี่ยควรจะรับฟังเหตุผล
ที่ควรรับฟังเป็นอย่างยิ่ง
นะครับ
ผมขอเรียนว่าการยืนยันจะดำเนิน
คุณหมอเจต ศิระธารานนท์นะครับ
กระทั่งนักเศรษฐศาสตร์ที่มีชื่อเสียงของประเทศ
ก็หารือด้วยว่าสินทรัพย์หรือเงินดิจิทัลที่ใช้
ของพรรครัฐบาลหลายท่าน
ตลาดเก็งกำไรทั่วโลกเป็นความเสี่ยง
ก็ไม่เห็นด้วย สรุปแล้วว่า ได้ไม่คุ้ม
หากรัฐบาลจะเข้าไปรับประกันมูลค่าและนำเข้าสู่การ
ท่านประธานครับ หนี้สาธารณะนี้ ณ เดือน
ซื้อขายเงินคริปโต
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เพราะมีกรณีของบิตคอยน์ที่พบว่า
อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดศูนย์สองเก้าล้านล้านบาท
มีมูลค่าขึ้นสูงสุด หกหมื่นเก้าพัน
หรือ หกสิบเอ็ดจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์
เหรียญสหรัฐ แต่วันนี้เหลือสองหมื่นเจ็ดพั
ปี กำลังจะเกิน
น และบิตคอยน์เชื่อว่าอยู่ในกลุ่มของการฟอกเงินของนักพนันด้วย
กำลังจะเข้า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ตาม ในพรบวินัยการการคลัง
นะฮะ ไม่เห็นด้วยที่จะแจกเงินแบบเหวี่ยงแหทุกกลุ่มเพราะเป็นนโยบายที่ไม่สร้างความเป็นธรรม
ท่านประธานครับ เงินดิจิทัลหรือสินทรัพย์ดิจิทัลที่ใช้ตลาดเงินทั่วโลก
และทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อพุ่งสูง
เสี่ยงต่อการเข้าไปรับประกันมูลค่า
ดังนั้นรัฐบาล
เข้าตลาดซื้อขายแลกเงินคริปโต
ควรจะทำคือเน้นการใช้จ่ายภาครัฐการส่งออกรวมถึงเน้นการลงทุนภาครัฐ
ตัวอย่าง เงินบิตคอยน์ ซึ่งเป็นเงินคริปโตที่เคยขึ้นสูงสุด
พัฒนาทรัพยากรมนุษย์
ถึงหนึ่งโทเค็น
อืม
มีมูลค่า
นี่แต่ละท่านล้วนไม่เห็นด้วย
มีปัญหาเรื่องตากข้าวท่าน
นะ